Gönüllerde hasretin var, yürekler aşkınla çarp.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติสุขจงมีแด่ท่านผู้ศรัทธามุสลิมินและมุสลิมะทั้งหลายนะคะค่ะวันนี้ค่ะสำหรับช่วงเวลาของรายการมุสลิมทูเดย์ก่อนอื่นใครขอแนะนำตัวก่อนนะคะดิฉันคอดิยาสินคาระซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากทางสถานีโทรทัศน์ TMTV นะคะให้มาเป็นพิธีกรรับเชิญในช่วงของรายการมุสลิมทูเดย์วันนี้ค่ะโดยจริงๆแล้วนะคะสำหรับวันนี้จะมีเรื่องราวที่นำเสนอเกี่ยวกับกิจการของมุสลิมะของจังหวัดหลายๆจังหวัดเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวก็คงจะให้มีรายละเอียดเนื้องานที่จะได้ติดตามชมกันนะคะแต่สำหรับช่วงต้นของรายการนี้นะคะดิฉันใครจะขออนุญาตแนะนำบุคลากรที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิในการจัดกิจกรรมต่างๆมากมายของกลุ่มมุสลิมะทั่วประเทศไทยนะคะในโอกาสนี้ก็ขอได้เรียนพบกับท่านอาจารย์วรภานิลภัยจิตท่านประธานฝ่ายกิจการสตรีเยาวชนและครอบครัวของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ค่ะ
ขอความสันติความเมตตาจำเริญจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะและท่านผู้ชมด้วยค่ะ
ค่ะแล้ววิทยากรอีกท่านหนึ่งนะคะได้รับเกียรติจากในส่วนของ แผนงานเสริมสร้างวัฒนธรรมการอ่านนะคะคุณสุดใจพรหมเกิดนะคะซึ่งเป็นผู้จัดการแผนงานเสริมสร้างวัฒนธรรมการอ่านโดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพหรือสสสค่ะคุณสุดใจค่ะพรหมเกิด
สวัสดีค่ะ
ค่ะต้องเรียนให้ทราบนิดนึงนะคะเดิมทีเดียวคุณสุดใจพรหมเกิดท่านก็ไม่ใช่เป็นมุสลิมดั้งเดิมนะคะแต่ด้วย วัฒนธรรมขององค์กรทาง TMTV ก็ได้มีการจัดให้พี่เขาได้คลุมผ้าฮิญาบเป็นไงบ้างคะรู้สึก ประทับใจหรือตื่นเต้นอะไรไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ เรารู้สึกว่าสงบเย็น
โอ้โห
นะคะ เหมือนเราต้องสำรวมโดยอัตโนมัติเลย
พี่ ใช่ค่ะนี่คือความหมายลึกๆของคุณค่าแห่งฮิญาบใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเป็นการไม่ใช่แค่คลุมหัวอย่างเดียวเป็นการคลุมใจด้วยค่ะเพราะถ้าหากคลุมใจได้ผู้หญิงคลุมใจได้เนี่ยก็เป็นแม่เป็นเมียแล้วก็เป็นผู้นำที่ดีได้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ เป็นลักษณะของการสร้างความรู้สึกที่ให้เรามั่นคงใช่ไหมคะมามั่นคงค่ะ
มั่นคงในจิตใจค่ะแล้วก็จะมั่นคงในชีวิตด้วยเพราะว่าในชีวิตของเราเนี่ยมีพระผู้เป็นเจ้าคอยดูแลอยู่เพราะฉะนั้นเวลาจะทำอะไรเนี่ยเราก็จะต้องทำด้วยหัวใจด้วยจิตวิญญาณและมุ่งมั่นต่อพระองค์
ค่ะ อืม ค่ะก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ทางเราก็มีความภาคภูมิใจนะคะที่ได้สร้างความรู้สึกที่ไม่เคยเกิดมาก่อนนะคะค่ะเดี๋ยวจะเข้ามาเรื่องของกิจกรรมวันนี้ที่ทางคอดียะเองนะคะก็เป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมกิจกรรมการจัดสัมมนาชุดพิเศษนะคะสำหรับวันนี้เป็นการจัดสัมมนาในการ
ค่ะ
เรียนเชิญมุสลิมะทั้ง 15 จังหวัดใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
มาพบปะกันโดยเราใช้ชื่อโครงการวันนี้ว่าเป็นการประชุมปฏิบัติการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ชุมชนเพื่อการพัฒนาเด็กปฐมวัยด้วยหนังสือและการอ่านค่ะทีนี้อยากจะเรียน ไม่ทราบท่านใดก่อนว่าที่มาที่ไปของโครงการนี้เป็นยังไงคะและกลุ่มเป้าหมาย
ตัวแผนงานสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่านได้รับการสนับสนุนจากสสสเนี่ยนะคะ
อืม
ทำงานในเชิงทั้งในเชิงโครงสร้างเชิงนโยบาย
อืม
นะคะรวมไปถึงทำอย่างไรให้เกิดการอ่านที่มันเป็น วิถีวัฒนธรรมนะคะอยู่ในวิถีชีวิตเลยเราก็คิดว่าการทำให้เกิดชุมชนปฏิบัติการนะคะอยู่ในพื้นที่อยู่ในท้องถิ่นอยู่ในระดับจังหวัดนะคะ
อืม อืม อืม
มันน่าจะยั่งยืนมากกว่าการกำหนดนโยบายจากทางภาครัฐเท่านั้น
อืม
นะคะในส่วนของการอบรมแต่ละครั้งเนี่ยเรามุ่งหวังให้เกิดแกนนำที่ทำหน้าที่ส่งเสริมการอ่านนะคะในพื้นที่ชุมชนคือการอ่านมันจะเกิดขึ้นได้เนี่ยต้องมีหนังสือค่ะ ต้องมีคนชักชวนให้อ่าน
ค่ะ ค่ะ
บังเอิญว่าในระยะ10กว่าปีหลังเนี่ยนะคะจากการทำงานของเราเนี่ยเราก็พบว่า ช่วงวัยทองของการบ่มเพาะชีวิตมนุษย์เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ปฐมวัยสมองมนุษย์เนี่ยนะคะเจริญเติบโตสูงสุดเนี่ยนะคะมากกว่า 80% ก็จะอยู่ในช่วง
อืม
0-3 0-6 เนี่ยนะคะต้องเป็นช่วงสำคัญและไม่เพียงสมองเจริญเติบโตสูงสุดเท่านั้นนะคะการพัฒนาในทุกๆด้านเลยโดยเฉพาะเรื่องของการบ่มเพาะคุณธรรมแล้วก็จริยธรรมการขัดเกลาให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เนี่ยนะคะมีความเกื้อกูลมีความเมตตาต่อเพื่อนร่วมโลกเนี่ยหมายรวมไปถึงเพื่อนร่วมโลกนะคะไม่ใช่แค่เพียงมนุษย์เท่านั้นนะคะมันสามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้
อืม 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 อืม
แล้วก็ตัวหนังสือและการอ่านเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังเป็นเครื่องมือที่มหัศจรรย์มาก
อืม
เราค้นเจอว่าพอเราเอาเรื่องของการอ่านไปถึงตัวเด็ก คือพยายามทำอย่างไรให้เรื่องการอ่านถึงตัวเด็กโดยเร็วที่สุดเนี่ยนะคะแต่คนที่แวดล้อมเด็กเนี่ยจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ ค่ะ อืม
ผู้ใหญ่นะคะตั้งแต่พ่อแม่หรือบางคนเด็กบางคนไม่มีพ่อแม่
อืม
บางครอบครัวคุณพ่อเป็นใบ้คุณแม่เป็นใบ้
อืม
แต่เด็กกลายเป็นทรัพย์สมบัติของชุมชนทุกคนจะมาช่วยกันอ่านหนังสือให้เด็กฟังเปลี่ยนเมื่อวาน
อืม ขอเท้าความไปประมาณว่าโครงการนี้ดำเนินมากี่ครั้งแล้วก็ช่วงห้วงเวลาที่ปฏิบัติมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะจำนวน
เราทำมามากกว่า6ปี
6ปีอ๋อ
บางพื้นที่ทำมาตั้งแต่ก่อนเกิดแผนงานสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่านนะคะ
อืม
น่าจะสักประมาณ10ปีที่ความรู้เรื่องของการใช้หนังสือเพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยเนี่ยเข้ามาในเมืองไทย แรกเริ่มเกิดที่ประเทศอังกฤษก่อนนะคะแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเห็นความสำคัญก็เอามาทำมาที่ญี่ปุ่นทีนี้คุณพรอนงค์นะคะท่านไปศึกษาที่ญี่ปุ่น
ค่ะ อืม
ก็เห็นข้อมูลตรงนี้มันก็น่าสนใจมันเป็นเครื่องมือที่ดีก็เอามาใช้ที่เมืองไทยนะคะ
อืม
แต่จากการทำงานที่มันขาดการต่อเนื่องขาดการผลักดันในเชิงนโยบาย
ค่ะ
ก็เลยทำให้เหมือนกับว่ามันอาจจะหยุดชะงักบ้างเป็นบางครั้งเวลาเปลี่ยนรัฐบาลนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนเลยก็คือการทำงานในเชิงพื้นที่แบบนี้ค่ะ
คือลงพื้นที่ค่ะ
ใช่ค่ะถ้าเราลงในระดับชุมชนท้องถิ่นได้ในตำบลได้ตำบลประกาศตัวเองเป็นตำบล
ค่ะ ค่ะ
การอ่านใช่อำเภอรักการอ่าน
รักการอ่านค่ะ อืม
นครแห่งการอ่านที่เป็นแต่ละจังหวัดที่เราทำงานเนี่ยนะคะตรงนี้จะอยู่ได้นาน
ใช่ค่ะ หรือตอนนี้เริ่มมีต้นแบบบ้างหรือยังคะหลังจากที่เราได้ดำเนินการให้สู่ชุมชนแล้ว
มากมายเลยค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางพี่น้องมุสลิมเองนะ
ดีจังเลยค่ะ อ่
ใช่
คะที่จังหวัดยะลา
า ยะลานะ
เราก็มีกลุ่มลูกเหลียงที่ทำมาอย่างเนิ่นนาน
ค่ะ
อ๋อมีกลุ่มลูกเหรียงอันนี้
เลย
ใช่
หมายถึงกลุ่มเยาวชนหรือว่าเฉพาะ
เป็นกลุ่มเยาวชน
ค่ะมุสลิมเป็น
มุสลิม
กลุ่มเยาวชน
ค่ะ
ค่ะ
ทำเกี่ยวกับเรื่องเยาวชนโดยเฉพาะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เข้มแข็งมาก
ใช่ค่ะ
เป็นกลุ่มที่เข้ม
อ๋อ
ที่จังหวัดกระบี่เนี่ยเริ่มต้นในมัสยิดเลย
แข็ง
อ๋อเริ่มจากอืม
มีระบบหนังสือหมุนเวียนนะคะแล้วก็มีคุณมกุฎอรดี
ใช่ ใช่
ค่ะ
มีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยลงมาทำงานมี
อืมค่ะ
ใช่
การเก็บผลวิจัยด้วยอะไรด้วยนะ
ใช่
ค่ะ
คะ
ได้ผล
คือเดิมทีเดียวในหลักการของอิสลามเราใช่ไหมคะท่านอาจารย์วรภาที่เราเองก็ได้ถูก มีบทบัญญัติศาสนามาว่าให้เราต้องรักการอ่าน
ค่ะ
ค่ะ
ก็เริ่มแรกถ้าหากว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมจำได้เนี่ย
ค่ะ
โองค์การแรกที่ลงมาให้กับท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คือ
ค่ะ สลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อิกเราะห์นะคะ
ค่ะ
ในสุเราะห์อัลอาลักนั่นนะคะ
ค่ะ
ที่บอกว่าจงอ่าน
ค่ะ
คำว่าจงอ่านเนี่ยอย่าลืมว่า ในคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยนะเป็นทั้งกฎหมาย
ค่ะ
เป็นทั้งมีทั้งกฎกติกามารยาทเรียบร้อยเลยทีนี้เมื่อบอกว่าจงอ่านนั่นหมายความว่าทุกคนต้องปฏิบัติไม่ใช่เฉพาะกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดหรือว่าเฉพาะผู้ชายหรือว่าเฉพาะผู้หญิงแต่ทุกคนต้องอ่านเพราะว่าการอ่านเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มันสร้างความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ให้เกิดขึ้น
ค่ะ
นะคะการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เป็นอย่างไร มนุษย์ที่สมบูรณ์จะต้องรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นใครนะคะแล้วเกิดมาได้ยังไง
ค่ะ อืม
เมื่อเกิดมาแล้วเราต้องทำอะไร
คือต้องมีการเรียนรู้ใช่ไหมคะ
เรียนรู้ทุกระบบขั้นตอนว่า
ค่ะ ค่ะ
ตายแล้วไปไหนอะ
ค่ะ
ตายแล้วหายไปเลยเหรอ
อ่าค่ะ
แล้วก็ถ้าหากว่าไม่หายไปแล้วเราจะอยู่ตรงไหน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราจะรู้จักคนที่สร้างเราเนี่ยขึ้นมาได้ยังไงไม่ใช่พ่อแม่เราแน่
ค่ะ
นะคะเพราะพ่อแม่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราเกิดมาได้ยังไง
เกิดมาอย่างไรค่ะ
นะคะแต่
อืม
พระผู้เป็นเจ้าจะบอกเราชัดเจนเลยว่า
ค่ะ
ในสุเราะห์นี้ชัดเจนเลยจงอ่านด้วยพระนามของพระผู้เป็นเจ้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่านแล้วมาเกิดขึ้นด้วยพระนามของพระผู้เป็นเจ้าแน่นอนพระผู้เป็นเจ้าไม่โกหกเรื่องจริงแน่นอนเราต้องยอมรับตรงด้านนี้
ค่ะ อืม
นะคะแล้วทรงสร้างจากไหนอะ พระองค์บอกแล้วจากก้อนเลือดไง
อืม อืม
แล้วก้อนเลือดมาจากไหนทีนี้เราต้องค้นคว้าละ
เริ่ม เริ่มศึกษาแล้วค่ะอืม
เริ่มมนุษย์เริ่มคิดแล้ว
ค่ะ
1,400 กว่าปี
อืม
แพทย์ยังไม่รู้เลย
อืมใช่
แล้วทำไมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรู้ได้ยังไงท่านอ่านหนังสือไม่ออกนะ
ก็ใช่ค่ะ
อ่านหนังสือไม่ออกเขียนก็ไม่ได้ด้วยแล้วท่านจะไปเอาความรู้ข้อมูลตรงนี้มาจากไหน
<laughs> ค่ะ ค่ะมาเผยแพร่ยังไง
เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องที่จำเป็นแล้วพอมีความรู้สึกว่า
ค่ะ อืม
คุณเจคุณสุดใจเนี่ยนำเรื่องนี้มาพูดคุยว่าเราจะทำกับมุสลิมได้อย่างไรเพื่อที่จะให้มีการรักการอ่านตรงด้านนี้เกิดขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
เราก็มีความรู้สึกว่า
อืม
คำว่าการอ่านมันถูกบังคับโดยปริยายแล้วว่าต้องทำ
อืม
นะคะไม่ว่าจะอะไรก็ต้องทำเพื่ออะไรเพื่อมนุษยชาติไม่ใช่เพื่อแค่มุสลิมคนใดคนหนึ่ง
อืม อืม
ไม่ใช่ คุณเจก็ทำเพื่อมนุษยชาติ
ใช่ค่ะอืม
เราคำนึงถึงคำว่ามนุษยชาติเพราะทั้งโลกนี้เป็นมัคคลุกอัลลอฮ์ทรงสร้าง
อืม ใช่ค่ะถูกสร้างผู้ถูกสร้าง
เมื่อทรงสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยหน้าที่ของเราคือการดูแลปกป้องรักษา
ค่ะ อืม
หน้าที่ของมุสลิมะหน้าที่ของความเป็นแม่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นงานทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยจากผู้หญิงอะ
ค่ะ
จากความเป็นแม่จริงๆที่จะต้องทำอะไรให้ได้ที่จะให้ลูกเราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ให้ได้
อืม
เด็กทุกคนคือลูกของเรา
ค่ะ
ลูกหลานของเราทั้งนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหน้าที่ของความเป็นแม่ต้องทำไม่ว่าจะโดยอะไรก็แล้วแต่การทำงานของเราเนี่ยจะเป็นการทุ่มเท
อืม
ไม่ใช่แค่
อืม
วันนี้ทำพรุ่งนี้หยุดอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
เราคิดอยู่ตลอดเวลาว่าวันนี้เราจะไปไหน
อืม
ไปแล้วจะได้แค่ไหนจะได้คน
ใช่ค่ะ
กลุ่มไหนเข้ามา
อืม
แล้วคนกลุ่มนี้จะสามารถต่อยอดออกไปได้มากน้อยแค่ไหนด้วย
อืม
เราคิดไปถึงระดับนั้นนะคะแล้วถ้าหากเด็กดีนะคะคนดีอนาคตของชาติก็ดี
ใช่ค่ะ อืม อืม
ความมั่นคงก็จะเกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นในครอบครัว
อืมใช่ค่ะ
เพราะว่าอิสลามสอนเอาไว้เลยนะคะว่า จงปกป้องตัวของเจ้าและครอบครัวของเจ้าให้รอดพ้นจากไฟนรกนั่นหน้าที่ของความเป็นพ่อเป็นแม่เพราะฉะนั้นการปกป้องลูกให้รอดพ้นจากไฟนรกนั่นคือการศึกษา
อืม อืม ค่ะ
ลูกก็จะได้เรียนรู้ว่าการละหมาดเป็นยังไงการเป็น
ค่ะ
คนดีเป็นยังไงการที่จะช่วยเหลือมนุษยชาติเราจะทำยังไงเราไม่ใช่แค่อ่านกุรอานอย่างเดียวนะคะ
อืม ค่ะ
เราอ่าน อ่านเพื่อที่จะเอามาใช้ในชีวิตของตัวเอง
อ่านแล้วเพื่อ
อ่านแล้วเอามาปฏิบัติ
ค่ะ
ปฏิบัติแล้วเราก็ต้องไปสอนต่อบอกต่อ
เผยแพร่ อ่า
เมื่อสอนต่อบอกต่อแล้วเนี่ย
ค่ะ
คนที่ได้รับต่อไปเนี่ยเขาก็จะสอนต่อบอกต่อเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นกุศลผลบุญเนี่ย
อืม ก็กลายเป็นผลบุญอืม
มันมากมายมหาศาล
เพิ่มไปทวีคูณไป
จาก คืออักษรตัวอักษรหนึ่งเราได้10 แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แต่เมื่อ เราได้เห็นคือในความรู้สึกของเราของคนทำงานอย่างคุณเจเนี่ย ไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่าว่า
มีประโยชน์
พ อ
อืม
ประโยชน์ใช่แต่เมื่อมีการขับเคลื่อนแต่ละพื้นที่แต่ละชุมชนแล้วเด็กได้ประโยชน์เนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
โอ้โหไม่รู้ความสุขมาจากไหนเลย
ใช่ ความสุขที่วัดด้วยผลสำเร็จของเป้าหมายที่เรากำลังทำอยู่ใช่ไหมคะ
อัลลอฮ์บอกให้ทำไงให้ทำแต่ว่าความสำเร็จนี่ไม่ต้องพูดถึงเพราะพระองค์จะเป็นผู้ที่ให้แต่เมื่อเราตั้งใจเรามั่นใจแล้วก็เต็มที่
อ่า ค่ะ เราฝากไว้ ใช่อืม เราเต็มที่ค่ะ อืม
ด้วยเป้าหมายที่ชัดเจนกับมนุษยชาติเนี่ย
อืม อืม
ไม่ต้องห่วงเลยบางทีเนี่ยมาชนิดที่พระองค์เทความรักความสุขมาให้เนี่ยรับแทบไม่ทันนะคะ
อืม ความ ความดีงาม ความดีงามที่จะติดตามเราแบบเป็นเรียกว่าตามลำดับเหตุการณ์ที่เราได้สะสมความดีใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่แต่
ค่ะเพราะฉะนั้นค่ะ
มันไม่ใช่ความดีแค่ในดุนยาในโลกนี้เท่านั้นนะคะ
ค่ะทั้งโลกนี้และโลกหน้า
มันได้ถึงโลกหน้าด้วย
ค่ะ ที่เรามีความศรัทธาไว้ตามบทบัญญัติเช่นกัน
แม้เราตายไปแล้วเราก็ยังได้กุศลผลบุญตรงด้านนั้น
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
จากลูกที่ดีขอพรให้จากการที่เราสอนคนอื่นจากการที่เราบริจาคนะคะบริจาคเรามีหนังสือตั้งเยอะแยะเหล่านี้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เราบริจาคเป็นทานด้วยค่ะและหนังสือที่สำคัญนี่ก็คือหนังสือภาพนะคะ
ค่ะ ค่ะวันนี้มีตัวอย่างด้วยนะคะ หนังสือภาพ
สื่อสร้างสรรค์พัฒนาสมองและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของลูกน้อย
อืม
ความมหัศจรรย์ตั้งแต่0ถึง6ปีนั่นก็คือตั้งแต่ที่เราอ่านกลัวอ่านให้ลูกฟังนะคะ
ค่ะ
คุณเจ ช่วยเติมนิดนึงนะคะนอกจากการอ่าน
คือ ค่ะ
พระมหาคัมภีร์กลัวอ่านหรือว่าอ่านหนังสือดีๆให้ลูกฟังแล้วมันจะต่อเนื่องไปได้ยังไงฮะมันสมองเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆหนังสือชุดเหล่านี้นะคะ ตอนนี้เราให้มีดาวน์โหลดฟรีนะคะโหลดได้ฟรีในเว็บไซต์ของแผนงานสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่าน
อืม
happyreading.in.th นะคะ
คือคล้ายกับค่ะ
จะเป็นคู่มือความรู้ที่เราทำงานร่วมกับภาคี
อืม
ใช่
ให้เรียนรู้ว่าตัวหนังสือเนี่ยมันมี
ใช่ค่ะ
บทบาทอย่างไรนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็หนังสือดีๆที่คุณแม่เลือกสรรอ่านตั้งแต่ตัวเองตั้งครรภ์
จากค่ะ
หรือพอลูกสัก7เดือนนะคะ เปิดหนังสือสำหรับ0ถึง2ปีให้ลูกฟังนะคะ
อืม
ลูกได้เห็นภาพที่งดงาม ได้ฟังน้ำเสียงของแม่ แล้วก็อยู่ในอ้อมกอด
อืม
ที่อบอุ่นเต็มไปด้วยความรัก ตรงนี้จะสร้างสายใยสร้างสัมพันธภาพที่ดีให้กับเด็กๆ
อืม ค่ะ
เรื่องของหน้าต่างแห่งโอกาสเนี่ยนะคะ มันเหมือน พอเราเปิดหน้าต่างไปแล้วนะคะ ลมดีๆก็จะพัดเข้ามา
อืม อืม
แต่ถ้าหากว่าเราไม่เติมเรื่องนั้นภายในช่วงระยะเวลานั้น หน้าต่างปิดตายเนี่ยนะคะ โอกาสจะสร้างขึ้นยากมาก
อืม
โดยเฉพาะในช่วงปฐมวัยเนี่ยในทฤษฎีทางจิตวิทยาเนี่ยพบว่าเรื่องของความรักความผูกพันเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจ
อืม อืม
ในเด็กๆเนี่ยนะคะ ถ้าเราไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้เนี่ยเด็กก็จะไม่ผูกพันกับใครเลย รักตัวเองไม่เป็น รักผู้ใหญ่
อืม
รักคนรอบข้างก็จะไม่เป็นเลย ปัจจุบันเราก็จะเห็นว่าเด็กผิดหวังนิดหน่อยนะคะ
อืม
ก็ปลิดชีวิตตัวเองได้
อืมใช่ค่ะ
ปลิดชีวิตผู้อื่นได้ ไปก่อความรุนแรงให้กับผู้อื่นได้ เพราะเขารักใครไม่เป็น เขาขาดเรื่องนี้ตั้งแต่เด็กๆหน้าต่างบานแรกๆของเขาได้ถูกปิดไปแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ คือคล้ายกับว่าการเราใช้เครื่องมือเทคนิคของการเรียนรู้กระบวนการเรียนรู้มันจะมีหลายตัวใช่ไหมคะไม่ว่าจะด้วยเราสัมผัสเห็นด้วยสายตาหรือว่าฟังด้วยหูแต่ถ้าให้อยู่กับเราปลูกฝังในตัวของเรามันต้องเริ่มจากการอ่าน
ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมคะอ่า
อยากบอกนะคะนิดหนึ่งนะคะว่าตัวอักษรเหล่านี้มันมีชีวิตนะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
มันโลดเล่นเราอ่านเนี่ยมันโลดเล่นอยู่ในสายตาของเราในขณะเดียวกันมันก็เข้า
แล้วก็มันก็มาสารมาเป็นกระบวนความคิด
ใช่มันสานต่อแล้วมันก็จะเกิดความรักในการอ่านขึ้นมาทันทีเลยนะคะแต่อย่างที่คุณเจว่า
การจดจำอ่า ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
ต้องมีความไว้เนื้อเชื่อใจกับคนที่จะอ่านให้ฟังด้วย
อ๋อค่ะ
ต้องเริ่มด้วยความรัก
ใช่ค่ะเมื่อ
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนเนี่ยนะคะ แต่เราจะไม่ค่อยมีความรู้ว่าหนังสือสำหรับเด็กเล็กๆ ช่วง 0-3 ปีหน้าตามันเป็นอย่างไร
ค่ะ
แต่ 10 ปีให้หลังมาเนี่ย
อืม
เรามีทั้งการค้นพบ เรามีทั้งการอบรมในชุมชนท้องถิ่นนะคะ
อืม ค่ะ
ให้ท้องถิ่นเนี่ยสามารถสร้างสรรค์หนังสือเองได้
ตั้งจุดอืม
ตอนที่เราสำรวจสภาพการหนังสือในเมืองไทยอะค่ะ ว่าเรามีหนังสือสำหรับเด็กเล็กๆเนี่ยที่จะบ่มเพาะความเป็นมนุษย์เนี่ยมีมากพอหรือยัง
อืม
เราก็พบว่ามีมากจริงๆค่ะ
ค่ะ อืม
เราลองคัดสรรที่มันสอดคล้องกับจิตวิทยาหน้าต่างแห่งโอกาสของเด็กนะคะ
ค่ะ
ได้108เล่ม ทีนี้ก็เลยมารบกวนทางท่านอาจารย์วรภาเนี่ยค่ะ ช่วยดูว่า หนังสือที่เราคัดสรรเราคิดว่ามันดีมากแล้วนะคะที่เป็นตัวอย่างรูปธรรมให้คุณพ่อคุณแม่ได้เห็นได้จับได้สัมผัสได้ทดลองใช้เนี่ย
อืม ค่ะ
สำหรับเด็กน้อยมุสลิมเนี่ยมันเหมาะสมหรือไม่
อืม
มันขัดต่อหลักศาสนาหรือไม่อย่างไร
อ๋อค่ะจะมีการอืม
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปให้ท่านอาจารย์นะช่วยกรุณาดูหนังสือชุดนี้
อ่า
ซึ่งทำเป็น2ช่วงนะคะ 0 ถึง 6 ปี
ค่ะ
แล้วก็ 6 ถึง 9 ปีค่ะ
อืมก็คือตัวหนังสือเล่มนี้
พอถึงช่วงวัยการ์ตูนอาจารย์บอกว่าไม่ต้องไปคัดสรรแล้ว
ค่ะ
เด็กเลือกสรรเป็นแล้วแล้วเท่าที่ดู
เป็นภาพเล่าค่ะอืม
แล้วดูภาพรวมเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ไม่ขัดต่อหลักศาสนา แล้วก็คุณธรรม
ใช่
อืม
จริยธรรมการครองตน
ใช่แล้วก็
นะคะ
ข้อสำคัญก็คือเด็กสามารถแยกแยะได้แล้วแล้วเวลามีปัญหาอะไรเขาสามารถที่จะสื่อกับผู้ใหญ่ได้ว่าอันนี้ทำไมเป็นอย่างนั้นอันนั้นทำไมเป็นอย่างนี้
เริ่มรู้จักเหตุและผล
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเมื่อเด็กเขารู้จักเหตุและผลและการปิดกั้นความคิดไม่ได้แต่ว่าในช่วงระยะเวลาตั้งแต่0จนกระทั่งถึง6-7ขวบเนี่ยเราผู้ใหญ่ต้องเสนอแนะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าอันนั้นควรอันนี้ไม่ควรอันนี้ได้หรือไม่ได้แล้วสิ่งเหล่านี้มันติดไปจนตายค่ะ
อืม ค่ะจริงๆแล้วก็คือจะมีส่วนประกอบด้วยไหมคะนอกจากที่ว่าเราจะต้อง กระตุ้นการอ่านคือตอนนี้เรามีกลุ่มเป้าหมายว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าเรามาเริ่มต้นกันที่คนเป็นแม่หน้าที่ของผู้เป็นแม่หรือคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ที่จะต้องเริ่มปลูกฝังเริ่มวางแผนให้กับอนาคตของตัวเองแล้วก็ลูกและครอบครัว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทราบมาว่าเราจะมีท่านวิทยากรท่านหนึ่งคือ คุณนายแพทย์คันชิตจักสารใช่ไหมคะท่านเป็นนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการรพสตสร้างมิ่ง
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็เคยทดสอบทฤษฎี
ใช่
ด้วยตัวเองอะค่ะในการค้นพบว่าการที่เราฝึกการเรียนรู้การอ่านตั้งแต่อยู่ในครรภ์
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วทฤษฎีนี้อาจจะมามีหลายที่มาหรือหลายคนค้นพบมาแล้วนะคะก็คือการสื่อสารทางครรภ์ก็คืออาจจะเป็นทางคุณแม่เองหรือคุณพ่อเองก็ได้แต่ช่วงวัยที่พัฒนาการได้สื่อจริงๆเร็วที่สุดนี้มันจะช่วงไหนคะอาจารย์ที่คิดว่ารับรู้แล้วก็ถ่ายทอดโดยการแบบเห็นเลยอะค่ะอาจจะเป็นสัก2 ขวบไหมคะหรือว่าช่วงอะไรตรงไหนอะคะที่
จริงๆตั้งแต่ตั้งครรภ์แล้วตอนนี้ทางการแพทย์เนี่ยก็
ค้นพบไหมคะอ๋อตั้งครรภ์เลย อืม
มีข้อมูลแล้วยืนยันแล้วนะคะพอ3 เดือนไปแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
เด็กเนี่ยพัฒนาการทางสมองเริ่มเจริญรุดหน้าแล้วแล้วก็การสื่อสัมผัสเนี่ยแค่อารมณ์แม่หงุดหงิดเนี่ยก็ส่งผลต่อลูกในท้องเลย
อ๋อ อ๋อมีผลแล้ว
ใช่
ค่ะ
นี่การที่เราบอกว่าให้อ่านให้เล่าเรื่องดีๆให้ร้องเพลงไพเราะให้ลูกฟังตั้งแต่ในครรภ์เนี่ยมันเป็นจริงอะนะคะ
อ๋อค่ะ แล้วการอ่านอ่านในใจกับอ่านออกเสียงนี่มันต่างกันยังไงคะ
ต่างกันมากทีเดียวค่ะเวลาเปล่งเสียงออกไปเขาก็จะรับรู้เรื่องเสียงด้วย
มันมี ค่ะ อ๋อค่ะ
เหมือนกับเวลาคุณแม่เปล่งเสียงออกไปคุณแม่ก็ได้ยินเสียงตัวเองนะคะไพเราะหรือยัง
อืม อืม
ท่วงทำนองถูกต้องไหมทอดเสียงได้ไพเราะมากน้อยแค่ไหน
อ๋อทำให้เกิดสุนทรียภาพ
ใช่ค่ะ
อะไรนะคะ
สุนทรียะในอารมณ์
สุนทรียอารมณ์ใช่ไหมคะอาจารย์
ทีนี้เวลาเสียงของความสุขมัน
สุนทรียะใน
ค่ะ
เปล่งออกไปเนี่ยมันจะหลั่งสารเอนโดฟินด้วย
อารมณ์
ค่ะ
พอสารเอนโดฟินมันหลั่งถึงคุณแม่คุณแม่มีความสุขละ
ใช่ใช่
ค่ะ
สารความสุขจะส่งต่อถึงลูกนะคะทีนี้ถ้าเป็นเด็กเล็กๆคลอดออกมาแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม
ระยะโฟกัสของสายตาเนี่ยคุณหมอพบว่าประมาณสัก6-7เดือนนะคะตอนที่เราเริ่มเหมือนจะหย่า
อืม
ใช่
นมแล้ว
อ่า เริ่มจะเรียนรู้เป็นรูปธรรมขึ้น
นะคะ แต่ของคุณหมอคันชิตเนี่ยคุณหมอคันชิตไม่รอ6เดือนคุณหมอคันชิตตั้งแต่
ค่ะ ให้ตั้งแต่ ในครรภ์
คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะอ่านให้แม่บ้านฟังเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ สง ค่ะสงสัยท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านตอนนี้วางแผนตั้งครรภ์ต้องกลับไปแล้วนะคะเปลี่ยนพฤติกรรมว่า
ค่ะ
ถ้าเรารักลูกเราต้องเตรียมความพร้อมแต่ในครรภ์
ใช่ เพราะว่าถ้าหากอย่างเราเนี่ยเราละหมาดใช่ไหมคะเราละหมาดอยู่เราก็เพิ่มนิดหนึ่งพอละหมาดเสร็จเรียบร้อยแล้วในขณะที่เราตั้งท้องก็อ่านกุรอานนะคะไม่ต้องถึง
ค่ะ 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 ค่ะ
ยุสยาวๆนะบทยาวๆบทสั้นๆใช
ใช่ ตามความสามารถที่ตัวเองเรียนรู้มาค่ะ
่ใช่แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าโอ้เสียงเราจะไม่ดีอะไรอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
อ่านไปด้วยเนี่ยจะได้ประโยชน์มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือทุกอย่างมันก็ต้องเป็นการจัดบรรยากาศใช่ไหมคะคือถ้าเรามีความตั้งใจในการที่จะ เป็นผู้ศรัทธาที่แท้จริงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องวางแผนทุกอย่างของชีวิตให้ไปตามหลักการให้ไปตามรูปแบบที่ถูกต้องตามสุนนะของท่านนบีแต่ด้วยว่าสังคมปัจจุบันนะคะอาจารย์ ความตั้งใจกับเรียกว่า สิ่งรอบตัวค่ะมันทำให้เกิดความขัดแย้งอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราจะทำยังไงให้เกิดว่า มีแนวทางยึดที่ว่าอยู่กับมีสมาธิในการอ่านนะคะอาจารย์
ค่ะจริงๆเหตุผลสำคัญนะคะที่ทางเราได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันเนี่ยนะคะก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการจัดอบรมในวันนี้
ค่ะ อืม จัดอบรมก็คืออย่างน้อยวันนี้นะคะทางสสสนะคะแล้วก็ทางอาจารย์วรภาซึ่งเป็นที่ปรึกษาหรือว่าเป็นประธานฝ่ายการกิจการสตรีแห่งประเทศไทยนี่แหละค่ะถือว่าเป็น กลุ่มองค์กรที่จะพยายามสื่อออกไปนะคะแล้วก็ทำยังไงก็ตามให้ชุมชนต่างๆนี่แหละค่ะกลับมาใกล้ชิดกับการอ่านกระบวนการเรียนรู้แบบนี้แล้ววันนี้ก็เป็นที่มาว่าทำไมมุสลิมมะนะคะในส่วนของจังหวัดภาคใต้ของเรา15จังหวัดนะคะต้องมาเข้ากระบวนการอบรมสัมมนาและจะนำเทคนิคการอ่านนี้แหละค่ะไปถ่ายทอดสู่ชุมชนทำให้เกิดเป็นการต่อยอดนะคะเป็นการทำงานที่เราอาจจะลืมว่าจริงๆแล้วการสอนการอะไรต่างๆมากมายเทคนิคเริ่มต้นจริงๆก็คือการอ่านนะคะถ้าไม่เกิดการอ่านการเรียนรู้ต่างๆก็
ใช่ ไม่เกิด
ไม่สมบูรณ์แบบนะคะฟังอย่างเดียวไม่ได้มันจำได้ไม่นานแต่ถ้าอ่านนี่จะจำทำไมเวลาเราบอกลูกว่าอ่านหนังสือยังจะสอบแล้วนะทำไมต้องขึ้นกับว่าการอ่าน
ใช่
ทำไมฟังเลคเชอร์อย่างเดียวเราทำไม่ได้
ใช่
เพราะว่าการอ่านคือการทบทวนการอ่านคือการที่เราฝังความเข้าใจของเราเองแล้วมันก็เข้าไปอยู่ในเซลล์สมองเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ทางมุสลิมทูเดย์ถือว่ามีความรู้เรื่องราวสาระนะคะมากมายที่ทางกลุ่มกิจการสตรีแห่งประเทศไทยนะคะได้ให้ความสำคัญของการทำงานพัฒนาอิสลามด้านการอ่านนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์วรภานิลภัยจิตค่ะและก็ทางคุณสุดใจพรหมเกิดมากค่ะที่ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรร่วมสัมมนาของรายการมุสลิมทูเดย์โดยใช้โครงการในส่วนของการปฏิบัติการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ชุมชนนะคะเพื่อการพัฒนาเด็กปฐมวัยหนังสือและการอ่านนะคะวันนี้ก็ขอฝากไว้ให้ท่านผู้ชมที่บ้านนะคะได้กลับไปหยิบหนังสือนะคะให้กับครอบครัวที่รักของท่านด้วยค่ะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์
Var yürekler aşkınla çarp.